สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวันที่ วันที่ สิบสี่ นะครับก็วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็ตอนนี้พลอัดคลิปนะตอนเวลาประมาณตีสามนะครับตีสามสิบแปดนาทีนะครับ ผมจะมาถอนเงินนะจากแอปนะครับแอปหนึ่งเนาะถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับผมจะถอนอยู่ที่ หกพัน สามร้อยสิบหก บาทด้วยกันนะครับอ่า หกพัน นะครับสามร้อยสิบหก บาทด้วยกันนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีเงินอยู่ในบัญชีนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับก็ สามหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับอ่าทุกคนจดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอนที่ หกพัน อ่า หกพันสามร้อยสิบหก บาทนะครับก็จะรวมเป็นทั้งหมด แปด แล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่ง นะครับแล้วก็สามแล้วก็หนึ่งนะครับแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งนะครับก็เป็น สี่หมื่นสองพันสามร้อยแปด บาทนะครับอ่ะ สี่หมื่นสองพันสามร้อยแปด บาทนะครับเดี๋ยวทุกคนนะจดเอาไว้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็น สี่หมื่น สองพัน นะครับสามร้อยแปด บาทนะครับโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปถอนเงินกันนะครับ ก็นะครับสำหรับแอปในวันนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็คือเป็นแอปที่ดีมากเลยทุกคนนะคือเป็นแอปที่ผมนะครับแนะนำเลยทุกคนนะถ้าใครที่ต้องการที่จะหาเงิน เร็วๆนะครับก็เป็นแอปนี้เลยทุกคนนะแอปที่มีชื่อว่าแอป TikTok นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นของทางแอป TikTok นะครับที่เรานะครับสามารถที่ทำเงินได้จริงนั่นเองนะสามารถถอนเข้าบัญชีของ Truemoneywallet ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถที่ถอนได้เข้าสู่บัญชีของธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็คือเป็นเสียงฝนตกนะครับตอนนี้เนาะโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาส่วนของแอปกันนะครับ ผมขอปิดเสียงก่อนนะครับแล้วก็วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ให้เราครับมาที่เมนูตรงนี้ทุกคนนะมาที่เมนูฉันตรงนี้นะครับอ่ากดที่เมนูฉันตรงนี้นะครับ เมนูฉันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือเมนูฉันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ทุกคนนะพอเรามากดที่เมนูฉันก็จะปรากฏในส่วนของหน้าตาของอ่ารูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะครับแล้วก็ username ของเรานั่นเองนะ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็คือเป็นผู้ติดตามเนาะเราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องสนใจนะครับก็คือจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้เองทุกคนนะ นี่ทุกคนนะเมนูตรงนี้นะครับเราจะไปถอนเงินกันนะครับ กดเข้าไปเลยทุกคนนะ หกพัน กว่าบาทนะ หกพัน สามร้อยสิบหก บาทนะครับอ่าตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หกพันสามร้อยสิบหก บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนเงินตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะ เราจะถอนเงินกันนะครับ ซึ่งเงินที่ผมได้รับมาตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมตรงนี้เลยทุกคนที่ผมได้ลงคลิปของเมื่อวานก่อนนั่นเองนะ ก็คือผม จะทำกิจกรรมตรงนี้ที่จริงคือมียอดเงินอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะ ผมก็ถอนไปแล้วนะครับ ผมถอนไปเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานการถอนเงินในส่วนของบัญชีของ Truemoneywallet ให้ดูด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาถอนเงินกันก่อนเนาะ อ่า ถอนตรงนี้เนาะ กิจกรรมนี้แหละที่ผมเล่นของของวันนี้เองนะ ผมได้รับแล้วทุกคนนะ ภารกิจนะครับ สามภารกิจนะ ภารกิจที่ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำสำเร็จเนาะ รับรวมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเนาะ ส่วนต่างผมก็ได้ถอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ โอเคทุกคนนะ เราก็มากดถอนเงินกันนะ ขอบคุณทุกคนนะที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามียอดเงินนะมากกว่า สามพัน บาทเนาะ เราสามารถที่จะถอนได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้าเรามียอดเงินนะไม่ถึง แต่ถ้าเรามียอดเงินนะไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ เราสามารถที่จะถอนได้ครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะสูงสุดนะ ตรงนี้นะ ต่ำสุดก็คือ สิบห้า บาทเหมือนเดิมเลยทุกคนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะถอนเงินนะ กดถอนเงินกันนะครับ ทีนี้นะเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชีอะไร มันจะมีพร้อมเพย์แล้วก็ Truemoneywallet นั่นเองนะ ผมจะเลือกที่ Truemoneywallet แล้วก็เลือกถอนเงินกันตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันเพื่อถอนเงินกันนะครับ อ่า แล้วก็ทีนี้นะผมนะเราไปเช็คในส่วนของ อ่า Truemoneywallet นะ เมื่อกี้มันมี สามหมื่นห้าพัน อ่า เก้าร้อย กว่าบาทเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือเปล่าจะไม่ผิดนะ ตอนนี้นะครับ อ่า มันเปลี่ยนแล้วทุกคนนะ เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ เห็นไหม ตอนนี้ครับผมนะเงินเข้ามาเป็น สี่หมื่นสองพันสามร้อยแปด บาทเนาะ ตามที่เราคำนวณเมื่อกี้เป๊ะๆเลยทุกคนนะ ถ้าใครได้จดเมื่อกี้ก็ตัวเลขจะตรงแบบนี้เลยทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้นะผมนะผมก็สามารถทำอะไรได้แล้วนั่นเองเนาะ ส่วนบิลการถอนเงินผมยังไม่ได้รับของตอนนี้นะ แต่ว่า ของ หกพัน หกพัน เมื่อกี้คือเราจะยังไม่ได้รับนะ เราเรา จะได้รับก็ต่อเมื่อนะประมาณ สี่ถึงสิบ นาทีนะบิลถึงจะเข้ามาเนาะ และนี่ก็คือบิลการถอนเงินที่ผมได้ถอนเงินเมื่อตอนเย็นของวันนี้เนาะ ตอนเย็นวันที่ สิบสาม นะครับ ตอนนี้วันที่ สิบสี่ นะ ผมถอนไป สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ เงินก็เข้ามาเนาะ ตอนนี้มียอดเงินอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ในส่วนของ บัญชี Truemoneywallet นะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าสู่หน้าหลักกันนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ต้องทำยังไงนะ อ่ะ วิธีการสร้างรายได้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้เลยทุกคนนะ เขาบอกเลยว่า อ่า สร้างรายได้ เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ได้ถอนเงินนะครับ เราก็กดเข้าไปทุกคนนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะกดเข้าไปนะผมก็อยากอธิบายตรงนี้ทุกคนนะ ก็คือว่าถ้าเรามียอดเงิน นะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเรามียอดเงินตรงนี้นะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ตรงนี้ผมมีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ อ่า ส่วน แปดหมื่นหก พันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท คือยอดเงินที่ผมได้รับจากแอปนี้แล้วนั่นเองนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ผมเล่นประมาณ เดือนปลายเดือนธันวานั่นเองนะ ก็ประมาณ หก เดือนกว่าแล้วนั่นเองนะครับ ก็ได้รับมาทั้งหมด แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ตกประมาณเดือนละหมื่นกว่าๆนั่นเองนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามียอดเงินไม่ถึง ห้าร้อย บาทเนาะ เราสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต่ำสุดแค่ สิบห้า บาท สมมุติว่าเรามียอดเงินในนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท เราสามารถถอนได้แค่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับผมนะ ก็ คิดว่าน่าจะเข้าใจนะ โอเค เราก็มาสร้าง รายได้กันนะครับ ก็มากดที่ตรงนี้ทุกคน นี่เลยนะ กดเข้าไปเพื่อที่เราจะสร้างรายได้กันนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้ครับ ตอนนี้รีเซ็ตแล้วนะคะแนนผมหายหมดแล้วทุกคน หายหมดแล้วนะ วิธีการสร้างรายได้ก็คือ เราต้องไปเชิญนะครับ ตรงนี้นะ จะหมดอายุภายใน ยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ส่วนกิจกรรมนี้จะหมดอายุอีกประมาณ สอง วันด้วยกันนะครับ เราก็กดเชิญได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเชิญเข้าไปนะครับ มันก็จะมีในส่วนของวิธีการสร้างรายได้ที่เขาได้สอนเรามานะ ก็คือจะมีในส่วนของขั้นตอนนะ ขั้นตอนคือตรงนี้นะครับ เราก็กดที่ขั้นตอนได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็จะมี ให้เรานะแชร์ลิงก์ของเรานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราแชร์ลิงก์ของเราไปยังเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ ขั้นตอนที่สองก็คือให้เพื่อนของเราดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ขั้นตอนที่สามคือเมื่อเพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเรา เราจะได้รับรางวัล แล้วก็เพื่อนของเราก็จะได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับ โอเคนะวิธีการเชิญก็ให้เรากดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ ให้เรากดคัดลอกตรงนี้นะครับ กดคัดลอกปั้งนะ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกลิงก์แล้วนั่นเองเนาะ แล้วก็ให้เราส่งไปให้เพื่อนของเราหรือใครก็ตามที่สนใจหาเงินฟรีนั่นเองนะ จากนั้นก็ให้เราคัดลอกรหัสเชิญของเรานะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญสำหรับคนที่เราเชิญลิงก์ไปแล้วก็เขากดสมัครผ่านเรา แต่ว่ามันไม่มีช่องให้กรอกช่องมาอยู่ตรงไหนทุกคน อ่าคำถามนี้เยอะมาก อ่า ช่องมาอยู่ตรงนี้แหละ เรามาที่ตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปปุ๊บ ถ้าเป็นคนใหม่สมาชิกใหม่นะ มันจะมีช่องให้เรากรอกข้างล่างนี้ทุกคนนะ แล้วก็มีภารกิจให้เราไปดูวิดีโอนะ อันนั้นคือสำหรับคนที่ใหม่จริงๆ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เคยเคยสมัครแล้วนะ เขาจะไม่สามารถที่จะ เขาจะไม่มีเมนูกรอก รหัสเชิญนั่นเองนะ เขาก็เลยไม่สามารถใส่รหัสเชิญของเราได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบที่ว่าทำไมเพื่อนของเราเราเชิญแล้วเขาดาวน์โหลดแล้ว แต่ว่าไม่สามารถใส่รหัสเชิญได้ก็เพราะเรื่องนี้นั่นเองนะครับ อ่า ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนั่นเองนะ เมื่อเพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรก็คือเราแล้วก็เพื่อนของเรานะครับจะได้รับรางวัลนะครับ ส่วนเพื่อนของเราจะได้รับกี่บาทผมไม่แน่ใจแต่ว่าเราแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะได้รับอยู่ที่สิบบาทนะครับ คนแรกนะ คนที่สองก็สิบบาทเหมือนกันนะ เพราะว่ารางวัลมันเหมือนกันหมดเลยนะตรงนี้นะครับ ก็ เราสามารถเชิญได้สูงสุดนะวันละ สองพัน คน แสดงว่าเราสามารถมีรายได้อยู่ที่วันละ อย่างต่ำก็คือ สิบ บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อวันนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นช่องทางหารายได้เสริมนะ ถ้าใครสนใจที่จะหารายได้เสริมนะ ผมแนะนำเลยสำหรับแอปนี้นะ มันดีมากเนาะ แอปดีก็เลยมาบอกต่อนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบิลกันนะว่ามันเข้ามาหรือยังนะครับ อ่า บิลยังไม่เข้ามาแล้วนะครับ บิลบิลการถอนเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ หกพัน กว่าบาทเนาะยังไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ ก็ประมาณ หกพันสามร้อยสิบหก บาทที่เราได้ทำการถอนเงินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ ก็เติมเงินเมื่อเวลา ตีสามยี่สิบสองนาทีนะครับของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็ ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับว่าแอปนี้นะยังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของรายได้ตรงนี้นะครับผมนะผมขอบอกเลยว่าไม่สามารถทำได้ อ่าถ้าผมไม่ได้ทำได้แค่วันเดียวนะผมสะสมนะ สองสาม วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็อ่าถ้าใครนะครับผมนะยอมรับในส่วนของเงื่อนไขที่ทางระบบบอกไว้คือต้องเชิญเพื่อน ใครถนัดก็ลุยไปเลย แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดก็ข้ามแอปนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ายังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับ อ่า ผมก็รับมาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทแล้วทุกคนนะ ก็โอเคเนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ เออ ลืมไปเนาะ แอปนี้สามารถเล่นได้นะกับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นเองนะ โอเคครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ